ถ้าคุณมีไอเดียเยอะ คุณจะสร้างเงินได้เยอะ ชีวิตคุณจะพัฒนาก้าวไกล วันก่อนนะมีคนมาถามว่า งานผมอยากจะมีไอเดียดีๆเลยอะแต่กลัวผลิตแล้วกลัวโดนขโมย นี่โดนบ่อย ผมก็เจอบ่อย ผมเองก็โดนขโมยไอเดียเหมือนกัน หลายคนคิดออกมาแล้วถูกหัวหน้าขโมยไอเดียไป ถูกลูกน้องขโมยไอเดียไป ถูกคนนู้นคนนี้ ถูกศัตรูขโมยไอเดียไป แน่นอนครับผมเข้าใจเลยว่าคนที่ถูกขโมยไอเดียเนี่ยโอ้โหจะท้อมากเลยเราอุตส่าห์ใช้เวลาใช้เงิน ใช้ความคิดกันมันออกมาโดนขโมยไอเดีย เราจะท้อเราจะโอ้โหแล้วไอ้คนที่ขโมยไอเดียก็จะ เนี่ยออกทีวีแล้วก็ทำหน้าตาที่ดูดีๆหัวหน้าขโมยไอเดียไปโชว์เจ้าของธุรกิจของธุรกิจก็ชมเนี่ยโอ้เก่งมากเลยเธอเก่งมากเลยไม่หรอกครับถ่อมตัวเล่นๆหัวหน้าที่ไหนได้ไม่เอามาจากลูกน้องเนี่ยคุณรู้สึกท้อคุณรู้สึกเสียใจเจ็บใจอะไรน้องเข้าใจครับแต่จะบอกว่าในโลกนี้ คิดดีๆนะไอเดียเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากคนอื่นหมดเลยเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเสื้อที่ ก่อนหน้านี้กว่าจะมาออกเป็นรูปร่างอ่ะมันอาจจะเป็นเสื้อย้วยๆหรือเป็นเสื้อคลุมไปเลยก็ได้ค่อยๆพัฒนาพัฒนาพัฒนาออกมาเป็นเสื้อ กางเกงยีนก่อนจะเป็นกางเกงยีนคนก็ถามว่านี่มันเชย พอใส่ดูมันเท่เท่เท่กลายเป็นฮิตขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นกางเกงขาเดฟขึ้นมาแล้วมันบวกไอเดียเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นไอเดียใหม่มากขึ้นเรื่อยๆรถยนต์ก็เหมือนกันรถยนต์คิดค้นรถยนต์ครั้งแรกอาจจะเป็น2ล้อเพิ่มเป็น3ล้อเพิ่มเป็น4ล้อ5ล้อ6ล้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบริษัทหนึ่งก็จะคิดออกมาว่าทำยังไงจะใช้โลหะที่เบาแล้วขับเคลื่อนไปได้ไกลบริษัทหนึ่งก็จะคิดว่า ทำยังไงให้มีเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันได้มากกว่า ต่างคนก็ต่างดูไอเดียกันซึ่งกันและกันแล้วก็ไปเอาข้อมูลไอเดียของคนอื่นมา กระจกก็เหมือนกันทำยังไงให้มันโดนแดดแล้วมัน ดูดแสงได้น้อยกว่าหรือให้มันแข็งแรงแล้วมันเบากว่าและแข็งแรงได้นานกว่าทำยังไงให้มันเป็นมุมมองให้มันลู่ลมได้มากกว่า ทุกอย่าง เป็นไอเดียที่แบ่งปันกันในโลกนี้คิดไปคิดมาคือมันคือการแบ่งปัน เป็นการถูกขโมยไอเดียอย่างแน่นอนเราไม่รู้ตัวเอง ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศญี่ปุ่นดึงบันไดเลื่อนเดินบันไดเลื่อนชิดซ้ายชิดขวาเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเริ่มมีชิดซ้ายชิดขวาแล้วไอเดียทุกอย่างคิดดีๆมันมาจากของคนอื่นคนเราเนี่ยก่อนที่เป็นคนเนี่ยเป็นสัตว์เซลล์เดียวมาก่อนเซลล์เดียวก็ออกมาเป็น2เซลล์3เซลล์แม้แต่ใน DNA ของเรายังถอดแบบพันธุกรรมของเราออกมาเลยพ่อเราแม่เราถอดแบบกันมาเลยแล้วเราพูดภาษาได้ลองคิดดูฮะพูดภาษาไทยพูดภาษาญี่ปุ่น เราพูดภาษาไทยได้ก็เพราะเราเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่เรา เราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็เพราะเราเลียนแบบของใครมาเราขับรถเป็นเพราะเราเลียนแบบการขับรถได้จากคนอื่นมายิ่งถอดแบบยิ่งเลียนแบบคนอื่นได้เร็วก็ยิ่งเก่งเร็วเท่านั้นทรงผมคุณมาจากไหน การทาครีมของคุณมาจากไหน การแต่งตัวคุณมาจากไหนมาจากคนอื่นหมดเลยจากความฮิตของคนอื่นจากสื่อจากนู่นจากนี่จากนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆถ้าเราไม่มีการแชร์ไอเดียกันหรือไม่มีการแบ่งไอเดียจากคนอื่นเลย มนุษย์เราจะพัฒนาได้ยากมากๆเลย มนุษย์เราจะไม่มาถึงนี้จะเหมือนสัตว์100 ปีก่อนไม่ใส่เสื้อไม่ว่าจะเป็นสิงโตหรือแมวไม่ใส่เสื้อก็ไม่ใส่เสื้อเหมือนเดิมแต่ปัจจุบันนี้เป็นไงครับใส่เสื้อยังไงทำทรงผมยังไงแฟชั่นมีการเปลี่ยนแปลงเสมอยารักษาโรคยังมีการถอดแบบเลย ยานะครับเขาเรียกว่า generic ยารักษาโรคเนี่ยเป็นยามะเร็งหรือเป็นยาอัลไซเมอร์หรือยาที่มันคิดค้นด้วยการใช้เงินเป็นพันล้านเป็นร้อยล้านแต่วันนี้ไปจดลิขสิทธิ์ปุ๊บมีคนมาถอดแบบไอเดียเพราะอะไรการจดลิขสิทธิ์เวลามันผ่านไปกี่สิบปีเนี่ยแล้วลิขสิทธิ์มันจะหลุดออกมาเมื่อหลุดออกมาแล้วสามารถเลียนแบบได้เขาเรียกว่ายา generic ก็คือ สูตรเหมือนกันเลยแต่ใช้คนละชื่อแล้วยาก็จะราคาถูกกว่ายาอัลไซเมอร์สมมติเม็ดละ 4,000 บาท คราวนี้เป็นยา generic เหลือในราคาเท่าไหร่เหลือในราคาแค่เม็ดละ200 บาท 4,000 บาทเป็น200 บาทต่างกันเลยเพราะฉะนั้น การพัฒนาไอเดียก็จะดีต่อมนุษย์ชาติมนุษย์โลกเรา เพราะมนุษย์โลกเราก็จะได้ ส่วนแบ่งจากการช่วยกันคิดไอเดียมาแชร์กันเดี๋ยวนี้มาเรื่องคิดอะไรยาแก้โรคโควิด -19 ใครคิดออกมาก็จะแชร์กันใช้กันแชร์กันใช้กันมันเป็นการพัฒนาโลกนั่นเองเพราะฉะนั้น ผมก็เคยโดนขโมยไอเดียถ้าเราคิดว่าเฮ้ยคนนู้นมันขโมยไอเดียเราแต่ถ้าเรามานั่งคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็คือเราใจแคบตัวเราเองแต่ถ้าเราคิดมุมมองระดับโลกมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราต้องคิดต่อไปว่ามันเป็นประโยชน์ระดับโลกได้ขนาดไหนเป็นระดับ โลกได้เยอะก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อโลกด้วยแน่นอนครับเราต้องคิดต่อไปว่าเราอยู่ที่นี่ได้เราโชคดีตรงนี้ได้ได้อยู่แอร์เย็นๆได้มีรถขับเราก็ได้ไอเดียจากคนอื่นเหมือนกันครับนั่นแหละครับคือการแชร์ไอเดียซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในการกลับกันก็คือถ้าคุณอยากพัฒนาดีๆเจ๋งๆข้อสรุปก็คือคุณก็ไปเอาไอเดียคนอื่นมาใช้บ้างสิ แล้วคุณจะได้ของมากกว่านี้อ้าวแล้วเอาไอเดียดีๆเจ๋งๆมาจากไหนก็มาจากโลกอนาคตที่ผมเล่าบ่อยๆโลกจากญี่ปุ่นโลกจากอเมริกาที่ผมมาแชร์ไอเดียมาเอาของเจ๋งๆมาจากรายการดูให้รู้ผมเป็นพิธีกรก็ไปเอาของดีๆมาแล้วคนก็ได้รับไอเดียดีๆเจ๋งๆติดต่อไปที่ญี่ปุ่นแล้วเอามาทำธุรกิจในประเทศไทยมีรายได้เป็นหมื่นล้านกำไรมันเยอะแยะมากมาย ลองไปเอาไอเดียจากคนอื่นมาเป็นของคุณดูครับแต่ขออย่างหนึ่งคืออย่าละเมิดลิขสิทธิ์ครับอันไหนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ในกฎหมายก็อย่าทำอย่างอื่นที่ไม่ได้จดก็คือมัน เป็นของทรัพยากรธรรมชาติที่คุณใช้ได้อยู่แล้วครับ ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมถ้าอยากเก่งก็เพิ่มไอเดียโดยการไปเรียนเยอะๆครับดูรายการผมหรือดูคลิปเยอะๆก็แล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้คุณใช้ชีวิตราบรื่นในวันนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีก2คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่1ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่2เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน QR Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน Line ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี 2 คลิปครับ เจอกันใน Line และเป็นเพื่อนกันนะครับ